รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการชุมชนเล่าเรื่องค่ะ วันนี้นะคะ ชุมชนเล่าเรื่องค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะ มากันที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะมาดูอีกหนึ่งสถานที่ซึ่งถือเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน กับศาลเจ้าแม่โต๊ะโมะที่สำคัญของพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกแห่งนี้ค่ะ
ชุมชนเล่าเรื่องในวันนี้นะคะ ขอพาคุณผู้ชมค่ะมาดูอีกหนึ่งสถานที่ที่มีความสำคัญของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน ในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่อยู่ใต้สุดของประเทศไทย ซึ่งเป็นพื้นที่เมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่ง และยั่งยืน พื้นที่เศรษฐกิจการค้าขายชายแดน พื้นที่สังคมพหุวัฒนธรรม มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือศาลเจ้าแม่โต๊ะโมะ นอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่แล้วนะคะศาลเจ้าแม่โต๊ะโมะยังเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และก็เป็นที่เคารพบูชาของชาวไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลก รวมถึงชาวจีนในประเทศมาเลเซียค่ะศาลเจ้าแม่โต๊ะโมะนะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยภูธรถนนเจริญเขต ในเขตเทศบาลตำบลสุไหงโกลก ซึ่งแต่เดิมนั้นค่ะ องค์เจ้าแม่โต๊ะโมะประดิษฐานอยู่ที่บ้านโต๊ะโมะอำเภอสุขีริน จังหวัดนราธิวาส และต่อมาชาวบ้านก็ได้อัญเชิญมาประดิษฐานในพื้นที่ของอำเภอสุไหงโกลกค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะรายการชุมชนเล่าเรื่องนะคะพี่ซ่อนค่ะพาคุณผู้ชมนะคะมากันที่อำเภอสวยกลกจังหวัดนราธิวาสค่ะพาคุณผู้ชมนะคะมาดูอีกหนึ่งสถานที่ที่สำคัญของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่แห่งนี้ และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ซ่อนนะคะก็ได้อยู่กับปาดุกนะคะท่านเป็นค่ะ
เลขาสมาคมที่
เลขาสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดนราธิวาสค่ะสวัสดีค่ะปาดุกค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะถ้าเกิดว่าพี่น้องที่มาเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสนะคะแน่นอนเลยว่า ถ้ามาในส่วนของพื้นที่ของอำเภอสุไหงโกลกเนี่ยจะต้องมาสักการะองค์ศาลเจ้าแม่โต๊ะโมะแต่ว่าศาลเจ้าแม่โต๊ะโมะแต่เดิมนั้นก็คืออยู่ในพื้นที่ของอำเภอสุขีรินจังหวัดนราธิวาสใช่ไหมคะปาดุกค่ะอยากจะให้ปาดุกเนี่ยค่ะได้เล่าถึงความเป็นมาเป็นไปของศาลเจ้าแห่งนี้ค่ะ
ครับ เจ้าแม่โต๊ะโมะเนี่ย มี ตอนที่เข้ามาทำเหมืองทองฝรั่งเศสมาสัมปทานเมื่อ 2475 สัมปทานเหมืองทองโต๊ะโมะ 20 ปี
ค่ะ
ทีนี้พอฝรั่งเศสเข้ามาสัมปทานฝรั่งเศสก็ขุดอุโมงค์ลำเลียง จากฝั่งมาเลเซีย เข้ามาฝั่งไทยเพื่อขนยุทโธปกรณ์ไปทำเหมืองทองโต๊ะโมะ ทีนี้ฝรั่งเศสเนี่ยเขาเกณฑ์คนสิงคโปร์มาซึ่งเป็นชาวจีน ชาวจีนก็นับถือ องค์หมาโจ้
มาโจ้นี่ก็คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็
หมาโจ้ คือเจ้าแม่
อ๋อค่ะ
แปลว่าเจ้าแม่หมาโจ้คือทั่วไปเนี่ยเขาจะเรียกองค์หมาโจ้หมาโจ้
ค่ะ อืมก็คือองค์เจ้าแม่นั่นเอง
แต่ ก็คือองค์เจ้าแม่นั่นเองแต่ทีนี้เนื่องจากว่ามาตั้งที่
ค่ะ
เหมืองทองโต๊ะโมะก็เลยตั้งชื่อว่าเจ้าแม่โต๊ะโมะ
โต๊ะโมะอา
ครับ
ค่ะก็คือองค์เจ้าแม่โต๊ะโมะก็ประดิษฐานอยู่ในพื้นที่ของอำเภอสุขีรินจังหวัดนราธิวาส
องค์เจ้าแม่โต๊ะโมะ ใช่ ครับ
แล้วยังไงถึงได้มามีตั้งศาลเจ้าที่นี่ด้วยอะคะ
มันเกิดสงครามเอเชียบูรพาเมื่อ248กว่า248กว่าทีนี้ญี่ปุ่นเนี่ยมันบุกเหมืองทองมันยึดเหมืองทอง
อืม ค่ะ
ฝรั่งเศสเลยกลับไป
ค่ะ
พอเลยกลับไปเนี่ยช่วงเกิดสงครามโลกเนี่ย
อืม
ก็มีชาวจีน เอาองค์เจ้าแม่แต่ว่าเอามาไม่ถึงโกลกนะ
อืม
ทิ้งในเหวบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
ได้แต่กระถางธูปมา
อืม
กระถางธูปมาอยู่ที่บ้านกำนันฟ้าที่เจ๊เหม
ค่ะ
กำนันฟ้านี่ก็เป็นลูกของกัปตันชิวซึ่งไปเอาองค์เจ้าแม่มาจากเกาะเหมยโจ
อืม อืมค่ะ
นะ หลังจากนั้นมาอยู่ได้4 ปีก็มาอยู่ที่บ้านผู้ใหญ่จุกที่สามแยก
ค่ะ
มาอยู่ที่สามแยกหลังจากนั้นชาวจีนในโกลกร่วมกัน ประมาณ2494ถึง2495เนี่ยสร้างศาลเจ้าเสร็จ ก็เลยอัญเชิญกระถางธูป จากสามแยก แหวง
อืม
มาประดิษฐานไว้ที่เจ้าแม่โตโมะที่สุไหงโกลก
อืม
มีคือเรื่องการสร้างนี่ก็มีในวงซึ่งเป็นเทศมนตรีแล้วก็มีคณะบดีแล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยคือย้ายมาอยู่เมื่อ2495 ครบรอบ71
อืม
ปีพอดี
ที่พื้นที่ใช่ไหมคะอ๋อก็ประ71
ที่นี่ ที่นี่
ปีที่
ครับ
ได้มาประดิษฐาน
มาประดิษฐานไว้ที่นี่
ในพื้นที่ของอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสที่เรายืนอยู่ณแห่งนี้
ใช่
แล้วตอนนี้ค่ะมันมีความสำคัญเกี่ยวเนื่องกับคนในพื้นที่ของอำเภอสุไหงโกลกยังไงบ้างคะ
คนในพื้นที่เนี่ยคือ องค์เจ้าแม่เนี่ยเขาช่วยเหลือขออะไรก็ได้ทุกอย่างไง
อืม
แล้วก็มีอภินิหารหลายอย่าง
ค่ะ
หลายอย่างมากทำให้คนศรัทธาคนต่างถิ่นมาก็ต้องมาไหว้ที่นี่
อืม
คือของเราเนี่ยเป็นพหุวัฒนธรรม
ค่ะ ค่ะ
อยู่ร่วมกันไม่ว่าอิสลามไทยจีนมาเลเนี่ยเขาจะอยู่ร่วมกันเป็นพหุวัฒนธรรม
อืมค่ะแต่ว่าองค์ศาลเจ้าที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอสุขิรินก็ยังคงอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ ยังคงอยู่ครับ
ค่ะแล้วอย่างเงี้ยค่ะองค์เจ้าแม่อะค่ะก็มี2องค์ก็คือที่นี่1องค์แล้วก็ที่นู่น1องค์ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ก็มีหนึ่งองค์ที่นี่หนึ่งองค์ที่นู่นหนึ่งองค์แต่อาจจะมีหลายองค์ก็ได้เพราะว่า
อืม
เมื่อเที่ยวที่แล้วเราไปเกาะเหมยเจียวที่บ้านเกิดขององค์เจ้าแม่ไปอัญเชิญมาเพิ่มเติมอีก
อา อืมค่ะโอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะพี่ส้อนค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปเยี่ยมชมแล้วก็รวมไปถึงไปสักการะบูชาองค์เจ้าแม่โต๊ะโมะในพื้นที่ของอำเภอสวยโกลกจังหวัดนราธิวาสแห่งนี้ค่ะ
ครับสำหรับแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอสุไหงโกลกนะครับด้านหลังผมนี่เป็นศาลเจ้าแม่โตโมะนะครับ ซึ่งเราได้อัญเชิญท่านมาจากสุขิรินนะครับ มาระยะเวลาเป็น 70 ปีแล้วนะครับ ปีที่ผ่านมาเรามีการสมโภชครบ 70 ปีศาลเจ้าแม่โตโมะนะครับเป็นสิ่งรวมใจนะครับของ ชาวจีนนะครับ ที่มีเชื้อสายไทยนะครับรวมทั้งจากต่างประเทศก็คือมาเลเซีย โดยเฉพาะทางรัฐกลันตันเนี่ยนะครับได้มาท่องเที่ยวและบูชาท่านซึ่งท่านเป็น แหล่งรวมใจนะครับแล้วก็มีความเชื่อว่าเป็น ท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ขอพรสิ่งใดส่วนมากจะได้ตามประสงค์ตามเป้าหมาย นะครับวันนี้ผมก็มา ขอพรท่านด้วยนะครับขอให้เลื่อนตำแหน่งได้สูงขึ้นเลยนะครับ แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวของ สุไหงโกลกเราก็ยังมีหลายที่ครับโดยเฉพาะ ป่าพุโตแดงนะครับเรามีศูนย์วิจัย ใน องค์พระบรมราชาของสมเด็จพระเทพนะครับ ได้มีการวิจัยโดยเฉพาะ พืช ป่าพุนะครับแล้วก็สัตว์ที่ขึ้นอยู่ตามป่าพุเรามีการอนุรักษ์ นะครับและมีการวิจัยเรื่องของการอยู่ร่วมกันได้ระหว่างคนกับป่า นะครับ แล้วก็มีที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับห่างจากนี่ไปก็ประมาณ7 กิโลนะครับเป็นที่ร่มรื่นมาก นะครับ เรามีสวนแคคตัสนะครับของภาคเอกชน นะครับ ซึ่งมี พันธุ์แคคตัสอยู่ประมาณ 3,000 กว่าชนิดนะครับ แล้วก็มีการส่งขายระบบออนไลน์เนี่ยนะครับโดยที่ไม่ตั้งร้านขาย ก็มีรายได้ เฉลี่ยต่อเดือนเนี่ย ประมาณล้านกว่าบาทตอนนี้ก็มีเข้ามาเยอะมากครับโดยเฉพาะชาวมาเลเซีย นะครับหลังจากสถานการณ์โควิดเริ่มดีขึ้นเนี่ย นะครับมีนักท่องเที่ยว ต่างชาติเนี่ยนะครับทั้งมาเลเซียสิงคโปร์เนี่ยเข้ามาเที่ยวที่โกลกเนี่ยเยอะมาก นะครับอันนี้ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องที่ยังไม่เคยมาก็ สามารถมาได้นะครับ ทั้งทางอากาศยานซึ่งเรามีสนามบินนราธิวาสแล้วก็มีสถานีรถไฟกรุงเทพสุไหงโกลกซึ่งมาถึงสุไหงโกลกเลยครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะพี่ส้นค่ะก็ได้พาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่ในโซนของบรรยากาศของศาลเจ้าแม่โต๊ะโมะค่ะในอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะคะค่ะและตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ส้นนะคะก็ได้อยู่กับพี่อนวัฒน์นะคะสวัสดีค่ะพี่อนวัฒน์ค่ะ
สวัสดีครับคุณ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยค่ะเมื่อสักครู่นี้พี่ส้นก็ได้คุยกับป๋าดุกเรียบร้อยแล้วนะคะในเรื่องของความเป็นมาเป็นไปของประวัติของเจ้าแม่โต๊ะโมะซึ่ง ถ้าพูดถึงเริ่มต้นเลยก็คือมาจากพื้นที่ของอำเภอสุขิรินทร์แต่ตอนนี้ก็คือว่าได้สักการะองค์ท่านมาในส่วนของศาลเจ้าในพื้นที่ของอำเภอสุไหงโกลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อเราเข้ามาในบรรยากาศของศาลเจ้าเนี่ยค่ะพี่อนุวัฒน์คะจะเห็นถึงความสวยงาม
ใช่ครับ ที่ ครับ
ของตัวศาลนี้
ครับ
สวยงามมากๆเลยค่ะตรงนี้ค่ะเรามีการผสมผสานยังไงคะ
คือ ตัวของศาลเจ้าเนี่ยนะครับ ปกติศาลเจ้าเนี่ยจะแบ่งรูปทรงเป็นสองแบบ
ค่ะ
และรูปทรงของที่เนี่ยมันจะเป็นรูปทรงลักษณะคล้ายกับบ้านจีนโบราณ
อา
ก็คือเพียงแต่ว่า มันจะประดับด้วยมังกรแล้วก็ด้วยสัตว์มงคลหลายๆชนิดแล้วก็ประดับด้วยภาพวาดแล้วก็ภาพวาดที่เกี่ยวกับการ
ค่ะ ค่ะ อืม
กตัญญูต่างๆเพราะฉะนั้นและอีกแบบหนึ่งก็คือจะเสมือนกับเป็นพระราชวัง
ค่ะ อืม
อันนั้นจะเป็นศาลเจ้าอีกรูปแบบหนึ่งเพราะสาเหตุที่ที่นี่ทำ
อืม
ศาลเจ้าลักษณะอย่างนี้ก็เพราะว่า ชาวจีนที่มาประเทศไทยหรือมาประเทศอื่นส่วนใหญ่จะมาอยู่ริมฝั่งทะเล
ค่ะ อา
แล้วก็ลักษณะของศาลเจ้าริมฝั่งทะเลก็จะเป็นลักษณะศาลเจ้าคล้ายบ้านจีนโบราณ
อาเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปในส่วนของศาลเจ้าแบบที่อื่นเนี่ยจะไม่มีแบบที่เหมือนพี่อนุวัฒน์บอกพี่ซ่อนก็คือว่าในส่วนของจำลองมาลักษณะคล้ายๆกับบ้านจีนนั่นก็คือมันจะมี
ครับ ใช่ ใช่ถ้าแบบเราเคยไปที่จังหวัดสงขลาเนาะที่จะมีเมืองเก่าเนาะเราก็จะเข้าไปเดินดูมันจะคล้ายๆอย่างเงี้ยรูปทรงก็คือจะมีเป็นท้องที่ว่า
ใช่ไหมคะตรงนี้ อา ค่ะ ค่ะ เออ
ปกติถ้าเป็นบ้านก็จะใช้เป็นที่ซักล้าง
อาใช่
แล้วมีบ่อมีอะไรอย่างเงี้ยก็คล้ายๆกัน
อันนี้มันค่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ หัวเฮ้งหรือว่าฮวงจุ้ยใช่ไหมคะมันดีหรือเปล่า
มันก็เป็นการถ่ายเทของลมนั่นแหละ
อ๋อแค่แบบว่าให้บรรยากาศถ่ายเทค่ะ
ใช่แล้วก็ส่วนใหญ่ของบ้านของริมฝั่งทะเลก็จะมีพายุฝน
ค่ะ อืม
ต่างๆก็คือว่า มันก็จะทำให้บ้านถ่ายเทและทำให้บ้านเย็นขึ้น
อืมค่ะเราจะเห็นนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าณขณะนี้ขณะที่พี่ส้นนะคะได้พูดคุยอยู่กับพี่อนวัฒน์เนี่ยเราจะมีเห็นนักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาสักการะบูชาองค์เจ้าแม่โต๊ะโมะด้วย
ครับ ครับ
แล้วเมื่อก่อนตอนที่ว่าช่วงของสถานการณ์โควิด-19
ครับ
มาระบาดในพื้นที่แน่นอนเลยว่าชายแดนของโกลกเนี่ยมันก็มีชายแดนไปในส่วนของมาเลเซียอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
พอเรามีการปิดด่านปุ๊บมันมีผลกระทบกับแหล่งท่องเที่ยวเพราะถือว่าที่นี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่งแห่งของโกลกด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับผลกระทบก็ค่อนข้างเยอะอะครับแต่ว่า
ค่ะ
คนที่มาสักการะที่เป็นชาวไทยเชื้อสายจีนหรือเป็นชาวพุทธทั่วไปอะก็ยังมาตามปกติแต่เพียงแต่ว่า
ค่ะ อืม
ความเกี่ยวกับความปลอดภัยความใส่แมสอะไรอย่างเงี้ยเราก็กำหนดไว้ตาม
อืม อืม
แล้วส่วนของการจัดงานก็จะงดจัดงานไปปั๊บ2 ปี
อืม
ทีนี้ก็พอลักษณะสถานการณ์ผ่านพ้นไปก็ตอนนี้ทางด่านก็เปิดแล้วก็คิดว่า
อืม
นักท่องเที่ยวแล้วก็นักชาวจีน
กลับมา
มาเลเซียกลับมาชาวสิงคโปร์กลับมา
อืม อืม
ก็คึกคักอะครับก็ทำให้ที่นี่คึกคักขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะแล้วเวลาที่ มีแบบนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่แบบอยากจะมาสักการะบูชาในส่วนขององค์เจ้าแม่โต๊ะโมะเนี่ยค่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะมาขอพรในเรื่องอะไรอะคะ
ครับ เออจริงๆอันนี้มันเป็นเสน่ห์ของศาลเจ้าแบบจีนนะครับก็คือว่าคนที่
ค่ะ
สักการะนับถือเนี่ยสามารถมาพูดคุยเหมือนลักษณะเราพูดคุยกับผู้ใหญ่
อืม
เราสามารถถามว่าโยนซิงเกาสามารถถามว่าเออนี้ใช่ไหมดีไหมเราจะขอวันนี้ดีไหมอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าพอเราจุดธูปมันรู้สึกว่าเราใกล้ชิดกับเจ้าแม่แล้วก็เราก็จะได้ปลดทุกข์ได้คุยทุกอย่างแล้วได้ถามด้วยว่าจะทำยังไงดีอะครับนี่คือเสน่ห์ของมัน
คือ อ๋ออา อืม อ๋อ อืม อ๋ออันนี้ก็คือเสน่ห์ของศาลเจ้า
ใช่
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะให้พี่อนวัฒน์เนี่ยค่ะเชิญชวนเลยค่ะถ้าใครที่มีโอกาสมาเที่ยวโดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนนะคะเพราะว่าถ้าพูดถึงอำเภอสุไหงโกลกเนี่ยก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีด่านชายแดนสู่ประเทศเพื่อนบ้านของเราแล้วก็พี่น้องก็อยู่กันแบบสังคมพหุวัฒนธรรมที่สำคัญค่ะศาลเจ้าแม่โต๊ะโมะนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สักการะบูชาของพี่น้องในพื้นที่โดยเฉพาะพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่ของอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสแห่งนี้ค่ะ
ครับ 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 ก็ หลังจากนี้ก็คิดว่า สถานการณ์ ก็จะเป็นปกติแล้วแล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับจริงๆแล้วก็มีมากันเยอะแล้วนะช่วงนี้ก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาแล้วช่วงนี้ก็เป็นการ บูรณะศาลเจ้าครั้งใหญ่แล้วก็เพิ่งเสร็จไปเพิ่งไม่ถึงเดือนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เชิญชวนทุกท่านมาสักการะแล้วก็ที่นี่ก็เตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วก็ในจังหวัดนราธิวาสก็นอกจากศาลเจ้าแม่โต๊ะโมแล้วยังมีที่ท่องเที่ยวอีกมากมายนะครับอย่างเช่น ที่สุคิรินนะครับมาชมหมอกกันเนาะแล้วก็
อืม
ชายหาดก็สวยงามนะครับก็จริงๆแล้วท่านใดที่จะประสงค์ที่จะไปเที่ยวมาเลเซียก็คงสะดวกสบาย
ค่ะ อืม
นะครับก็หวังว่า ในช่วงอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็จะเป็นช่วงเทศกาล สมโภชเจ้าแม่
สมโภชค่ะ
นะครับและอีกสักครู่ก็คงจะให้ท่านประธานนะครับมาเชิญชวนทุกท่านครับ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากศาลเจ้าแม่โต๊ะโม๊ะเป็นสถานที่สักการะบูชาของคนในพื้นที่แล้ว ในทุกๆปีของเดือน 3 ตามปฏิทินจีน ซึ่งจะตรงกับเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม จะมีการจัดงานสมโภชเจ้าแม่โต๊ะโม๊ะเทศกาลสำคัญของอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส งานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ มีผู้คนจากทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ เดินทางเข้ามาสักการะบูชาองค์เจ้าแม่กันอย่างล้นหลามค่ะ ซึ่งก็จะมีขบวนแห่องค์เจ้าแม่ไปรอบเมืองสุไหงโกลก เพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะ ได้สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
ศาลเจ้าแม่โต๊ะโมะนี้เราก่อตั้งขึ้นมาหลายสิบปีแล้ว ซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมของชาวจีนสุไหงโกลก และชาวต่างชาติ ทางมาเลเซียทางสิงคโปร์ทางเพื่อนบ้านใกล้เคียง ซึ่งจะมาร่วมแสดงวันเกิดท่านเจ้าแม่ทุกๆปีในเดือน 3 ของคนจีน ตรงกับวันที่ 23 ของเดือน 3 ศาลเจ้าแม่โต๊ะโมะนี้ ดูแล ด้วยของสมาคมทั้ง4สมาคมที่สุไหงโกลกนี้ประกอบด้วยสมาคมฮกเกี้ยน สมาคมแต้จิ๋วสมาคมฮักกาสมาคมไหหลำ ซึ่งเราจะหมุนเวียนกันเป็นประธานสมาคมละ2 ปี ทุกๆ2 ปีเราจะเปลี่ยนประธานศาลเจ้าแม่ครั้งหนึ่ง ศาลเจ้าแม่โต๊ะโมะนี้ ทุกอย่างชาวจีนสุไหงโกลกก็ และต่างชาติและเพื่อนบ้านประเทศเพื่อนบ้านทุกๆคนก็มาร่วมกันดูแล สนับสนุนปีนี้2 ปีมาแล้วเราได้ ปรับปรุงบูรณะศาลเจ้าแม่ ใกล้จะเสร็จแล้ว คงเสร็จทันศาลเจ้างานปีนี้นะครับปีนี้งานที่ยิ่งใหญ่เราจะจัดวันที่7ถึงวันที่14พฤษภาคมพ.ศ. 2566 เริ่ม ขบวนแห่ศาลเจ้าแม่โต๊ะโมะนี้ จะเริ่มวันที่12วันแห่ วันตรงวันเกิดเจ้าแม่พุทธศักราชจีนนะขึ้น เดือน3วันที่23ของทุกๆปี แต่ปีนี้ตรงกับเดือนพฤษภาคมวันที่12 2566วันตรงวันเกิดเจ้าแม่ ขอเชิญชวน พุทธศาสนิกชนทุกๆท่าน มาร่วมงาน วันเกิดของเจ้าแม่โต๊ะโมะ ซึ่งจะจัดครั้งยิ่งใหญ่ในปีนี้รอบปี 71 เราจะมีการแข่งสิงโตนานาชาติ และมีขบวนแห่ รอบสุไหงโกลก เราจะเริ่มขบวนแห่ตอนเช้า ช่วงเช้านี้ประมาณ 10 โมง เริ่มขบวนแห่
และนี่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่อำเภอสวยกลกจังหวัดนราธิวาสค่ะกับศาลเจ้าแม่โต๊ะโมะแห่งนี้ครั้งต่อไปนั้นค่ะรายการชุมชนเล่าเรื่องนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปพบเรื่องราวอะไรในพื้นที่แล้วก็ที่ไหนเขามีเรื่องเล่ามีประวัติความเป็นมาแล้วก็มีความสำคัญอย่างไรกับพื้นที่ของชุมชนนั้นๆต้องติดตามรับชมกันในรายการชุมชนเล่าเรื่องครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ค่ะพี่ซ่อนนะคะขอทิ้งท้ายกับภาพบรรยากาศของศาลเจ้าแม่โต๊ะโมะในพื้นที่อำเภอสวยกลกจังหวัดนราธิวาสสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ